กว่าวันเวลาจะผ่านไปจนถึงวัยเกษียณ ทุกคนเคยผ่านความสำเร็จ ล้มเหลว หัวเราะ น้ำตามานับไม่ถ้วน จนถึงวันที่ส่งไม้ต่อให้คนต่อไปได้วิ่งแทน เมื่อหันไปมองที่ผ่านมา มีแต่ความภูมิใจที่ได้สร้างผลงานฝากไว้ในแผ่นดินมากมาย วันหลังเกษียณจึงเป็นวันที่ควรดีใจ เพราะได้ใช้ชีวิตความสามารถมามากมายกว่าจะถึงวัยเกษียณ ยิ้มกับตัวเองทุกวันใหม่ อยู่อย่างสุขสมใจในวัยเกษียณ
นางวรรณวิมล กัลวิชา ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 2 หรือที่ทุกคนรู้จักและเรียกขานในนามพี่วัน ประวัติส่วนตัว มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร เป็นบุตรของคุณพ่อครวนและคุณแม่อำนวยรอดศิลป์ สมรสกับพี่ยศ และมีบุตรธิดา2คน คือน้องเบียร์และน้องเดีย ประวัติการศึกษา จบชั้นป.4 จากโรงเรียนบ้านท่าแซะ ชั้นป.7 จากโรงเรียนประชานิคม ชั้นมศ. 3 จากโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษก ระดับปวช และปวส ทางด้านบัญชี จากโรงเรียนบุญนาคพาณิชยการจังหวัดสงขลา และวิทยาลัยเทคนิคชุมพร ระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต ด้านการประถมศึกษา จากสถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานี ระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2534 ในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ 2 สปอ.บ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าพนักงานธุรการ 3 สปอ.ปะทิว จังหวัดชุมพร เจ้าหน้าที่บริหารทั่วไป 6 สปอ.พนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี และย้ายมาที่สปอ.ทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร กระทั่งปี 2546 เกิดเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานการเงินและบัญชี 6 ในปี 2552 รับตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสถานศึกษาเอกชน และปี 2561 รับตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการกระทั่งถึงปัจจุบัน และในโอกาสนี้ที่พี่วันของพวกเราจะเกษียณอายุราชการ ขอรวบรวมภาพความประทับใจ ดังต่อไปนี้ครับ
เมื่อมองไกลไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเรา ก็ยังคงอยู่ที่เดิมให้พบเจอ อยู่ตรงนี้มองเห็นดาวและดวงดาวคงมองเห็นเธออย่างน้อยเราอยู่ใต้ดาวดวงเก่าเดียวกัน หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรามีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
เฉพาะ มาใช้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเท่านั้นนะคะสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน ราชการของเราได้ด้วยนะคะ ท่านต้องสามารถไปดูแล้วต้องสามารถเชื่อมโยงกับการปฏิบัติงานปฏิบัติราชการได้ด้วยนะคะ
เมื่อมองไกลไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเราก็ยังคงอยู่ที่เดิมให้พบเจอ อยู่ตรงนี้มองเห็นดาวและดวงดาวคงมองเห็นเธออย่างน้อยเราอยู่ใต้ดาวดวงเก่าเดียวกัน หวังว่าเธอคงสุขดีอยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรามีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ